<laughs> สบายดีครับพี่น้อง ก็ ถ้า มาดูน้ำครับป๋าเหลาครับ ไม่รู้ว่านาเขาใช้ทำยังไงนะ แต่ว่าเพิ่นให้ดูดน้ำออกจากนาครับ น้ำคือบ่ขึ้นบูนี่พ่อใหญ่เหลา มันบ่มา เที่ยวละ800พี่น้อง เที่ยวละ800ครับดูดน้ำออกจากนา ซ่อมนะครับ อ้าวฝนตก น้ำค่อยมากแล้วครับ ถังตัวนี้ 4,000 ลิตร 4,000 หรือ 6,000 นี่ มาแล้วครับ โอ้ยฝนก็มาระบาดนี้อีพ่อกู เอ้าใส่เหรอคือจังว่ามาล่ะครับ คือบ่หลาย มันดูดเลิกน้ำครับ สายยาว8 เมตรดึงไปจนสุดครับ โอ้ไหลแล้วไหลแล้ว ไหลแล้วครับ ดูน้ำออกจากหน้าครับพี่น้อง เขาน่าจะเอาไมโครมาโกยขี้เลนทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับ อีกว่าเรากินหมูกับเจียวละ800ว่าสันโอ้ย ดูดีไปเทในป่านี่ครับใกล้ๆครับ นี่เจียวละ800หรือเจียวละ1,000วะ เมื่อกี้รถดูดซ่วมจะมาดูดแล้วนะครับรถดูดซ่วมมาเบิ่งแล้ว รถดูดซ่วมมาดูแล้วแต่พอดีว่ารถดูดซ่วม ตัวดูดพังครับดูดไม่ได้ ก็ให้ป๋าเหลามาดูดครับพอดีป๋าเหลามีรถน้ำอยู่ อู้แป๊บเดียวเกือบเต็มถังไหม ดูดเร็วมากเลย เกือบครึ่งถังแล้วเบิ่งฝนก็มาแล้วพี่น้อง เขาว่าจะดูดออกพอให้มันน้ำไม่เยอะครับ เขาสิโกยขี้เลนเฮ็ดหยังเนี่ย เฮาก็บ่ฮู้ครับ รถแมคโครติดเครื่องละ แมคโครติดเครื่องน่าจะไปโกยขี้ตมเปิดทางน้ำหรือวะ น่าจะเปิดทางน้ำครับ เป็นมาร์คที 120 ครับ 100 หรือ 120 นี่ 120 ครับ โอ้ ฟ้าเหลี่ยม มันเริ่มตึมต่ำพี่น้อง ป๊าด เฮ็ดจั่งใดสิดูดออกจนว่าเบิดไฮ่ได้ โอ้ เลยครึ่งถังแล้วครับนี่ ดูดเอาไปเทถิ่มไปซื่อเนาะ เขาว่าให้เที่ยว ตอนแรกว่าให้ 1,000 หรืออะไรเนี่ย ไม่รู้ตกลงกันได้เท่าไหร่ครับ โอ้ ฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย ดูดไวมากเลยครับ ว่าเหมือนดอกนี่หาเที่ยวนี่ ฮะยัง เฮ้ยนี่แล้ว เอาเต็มเลยป่ะ เต็มเลย ถ้าเราว่าเต็มเลยครับ ดำปีๆเลย ฝนตกเหรอครับทั้งคุณ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกับป่าเราครับ
มันก็ไหลแห้งอยู่เลยเหรอ
เอาแห้งอยู่เด้อแป๊บเดียวเต็มถังเนาะอันนี้จะพันนี่จะพันลิตร
สี่
4,000 ลิตรแม่งแป๊บเดียวเนาะ
ตามจริงมันอยู่7-8
แล้ว
นาทีนี่เด้
ประมาณนี้เลย อันนี้มันเลิกน้ำเด้เนาะ โอ้ยฝนมาเลยเพิ่นสิพาไปเทใส่นี่
นี่เรื่องของเขาเนี่ยแหละของว่า
ปลาอยู่ข้านะ
ได้
<laughs> ดูดแล้วฝนตกใส่เต็มคือเขา
แต่งั้นเขาเมา
<laughs> พูดอะ ว่าห้องหึมๆโอ้ยตาย
โอ้ย
เอาให้เต็มเลยป่ะ
ไหลมาถังหัวเนาะ ฝนก็ตกมาดูน้ำรับจ้างเขาอีก
ดูดน้ำรับจ้างย่ำฝนตกครับ ว่างึดว่าแต่เขาจ้างไปอย่างเดียว <laughs> เนี่ยคนกันสิแม่เลยฝนตกมาเต็มคือเขา เดี๋ยวเพิ่งบอกให้เจ้ามาดูดอีก <laughs> น้ำเต็ม
ไงแล้วหนึ่งสาย
เอาจีเต็มเลย พอละมั้งมันสิเฮีย เฮียทางมัน
แต่ว่า
เฮียทางมัน
เดี๋ยวเขาจะหาว่าเขาดูน้ำหมดติ
เดี๋ยวเขาจะว่า เขาดูดน้ำบ่เต็มมาท่าน โว้ เรียบร้อยมือแรงถ่วมล้นกระแทก เต็มแล้ว เอา พ่อใหญ่เหลาบัดนี้ เปิด เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิบ่เฟียดออกเนาะ
มันไหลบ่นั่น
ฮะ
เท่าไหร่แล้วเนาะ
เอ้ย เซาไหลตัว
เดี๋ยวกูดึงสายขึ้นก่อน
เออ เอา ตายเว้ย เราบัดนี้แหละ ดึงสายบ่ขึ้น เจ้าก็ดับเครื่องก่อนไหมเนาะ
ดับเครื่องบ่ มันสิไหล
เออ บ่ดับมันก็ดูดมาเลย เราจะดับเครื่องปุ๊บมันสิไหลลงขึ้น
แม่นบ่ มันบ่ค่อยไหลดิ
นี่เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดสิโจมขึ้น
เดี๋ยวมันกำลังหกจอกๆ อยู่นี่ มันกำลังไหลอยู่ นี่นั่นเบาเลี้ยวตะ
เบาแล้ว มาโยมมา ไป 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 ฝนมาแล้ว โว้ว โอ้ย ลูกพี่ ค่อย ค่อย บอกว่าค่อย เบิ่ง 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 ไม่เหลา เบิ่ง เบิ่ง บอกให้เพิ่นขี่ค่อยเบิ่ง โอ้ มึงหืดคนแน่นอนบัดนี้เนาะ เบิ่ง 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 เปียก เรียบร้อย เออ อย่าสิให้มันได้ค่อยจักเทื่อรถเจ้านี่ โอ้ย พู้นน่ะ เอาอีปอ เอา เกียร์ค่อยบ่มีครับ รถพี่เรา เกียร์มีแต่เกียร์แฮง แม่งงายาง ค่อย ค่อย เออ เฮ็ดไป โอ้ย มันได้เนาะ เบิ่ง เบิ่ง เออ เออ คือสิค่อย เออ ไป เออ บ่เปียก บ่เป็นหยัง เรียบร้อย ไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ เออ เอา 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 บ่หวิด เออ เปิดเลย เจ้าก็ค่อยได้แม่เนาะ ค่อยตกรถแม่นี่แม่ พอ เปิดลูกเดียว เออ ได้ละ พอแล้ว พอ เปิดถิ่มป่ายาง ป่ายูคาครับ แป๊บเดียวพี่น้อง เออ บอกให้เพิ่นขี่ค่อย เพิ่นคือสิค่อยตัว
เอาบ่ม่วนว่ะ
โอ้
โอ้ คือสูบขวาได้มาหาดูดซ่วม หาดูดซ่วมในบ้านแต่ฝนตกล่ะ
หาดูดซ่วมเฮา
บ้านกูน่ะหลังแรกได้เลย 100 แล้วพี่ไปนอนบ้านเจ้าภาพเนาะ
เออ โอ้ ได้แล้วนะ 800
ได้แล้ว
800 หรือ 1,000
800 เอา 800 พอ
เอา 800 พอ บ่ เขาไปดูดส้วมเนาะ ไม่ใช่เราไปดูดน้ำออกจากนาเนาะ
โอ้ย เฮาบ่ได้ย้ายเขาหลายบ้านเด้ ดูกัน
แม่นบ่ กูดูดหม่องเดียวเลยเฮา ดูดหม่องเดียว ถิ่มหม่องเดียว
ยังหมุนเข้าไปเฮือนเขาไปจมอีก
เหม็นอีกต่างหาก อันนี้เฮาดูดน้ำเลยเนาะเฮาเนาะ
มัน 10 ถังพุ่นตัว มันได้กี่ก้อนตัวนี่
โอ้ย น้ำจะว่าทั่วไฮ่นาเนาะ เจ้าว่า มื้อนี้เขาใช้บริการจักถังมื้อนี้ สาม เดี๋ยวมื้ออื่น มื้อแลงฝนตกมา มื้ออื่นแล้วเอิ้นอีก
โอ้ ต้องให้ยูทูบเบิกเงินพร้อมเด้อ ได้เห็นแล้ว
เบิกเงินเลยบ่เฮา
เบิก เบิก เบิกเลย
เดี๋ยวฝนตกมาเขาบ่จ่ายเงินเอาเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปให้เราแล้ว
เด้ เมียเราเป็นครูสอนกูอยู่เด้นั่น
แม่นบ่ เปิดน้ำนี่แล้วมันก็ไหลลงไปพุ่นแล้วขึ้นเขา
เครื่องเราไปแล้วนะ
โอ้ บอยเพิ่นขี่คอย เพิ่นขี่คอยตัวผู้อยู่ทางหลังเนาะ
เอ้า เปิดสองหูแล้ว
เนี่ยมันเปิดได้สองหู
โดน
โอ้ มันมีสองหูแล้วว่ะ โอ้ ดีจังว่ะ ยังบ่ทันเครื่องถังอยู่
เอา คือไหลซ่าแท้
เฮ้ สิว่าจังได๋ซั่น ว่า เจ้าอัดมาเต็มกล่องเนาะ
จัก สี่ ห้า หก กันต่ำเลยจัก 6,000
6,000 ลิตรพอดีเลยเนาะ
ต่อว่า
ไปให้ร้านเหล็กม้วนนั่นแบบวงกลมนี่ให้เนาะ
กด กดเอาเลยตัว
โอ้ เฮาขดเอาเอง
กูกดโค้งผู้เดียวได้เก่งหัวตักหัวขวมอยู่ผู้เดียวกู
โอ้ย นี่เจ้าเฮ็ดเองบ่นี่
เฮ็ดเอาเองนี่ เฮ็ดผู้เดียวซ้ำ
ว้าย มันสิเฮ็ดยากหยังซั่น แล้วก็ไปซื้อเหล็กแผ่นมาโค้งเอาตัว
ยากจะจ้ากูเดี๋ยวมันตาย กูเข้าไปเอาแน่นพ้นสวมกู
แม่นบ่
เออ
แล้วต่อไปอีกเลยตัวดิ
เนาะ
เออ ต่อไปอีกจักเมตร 50 นี่เนาะ ได้เคยน้อยบ่เจ้าว่า ต่อไปอีกเมตร 50
ตัวนี้เฮาก็บ่ต้องเอาออกดิ
ให้เจาะเลยนี่
เออ เจาะข้างล่างเอาเลย
เออ เอาให้หยัง ให้มันเป็นตัวกันน้ำ
บ่ได้เบิดเงินหลายพันไปซื้ออีก 30,000 เนาะ
เนาะ ซื้อแต่เหล็กแผ่นมาอีก
เออ
อีกแผ่นหนึ่งพอแล้วบ่า
สอง สอง สอง
สองแผ่น เออ เออ อีกสองแผ่น เออ เอ้า เขาทายอยู่ด้วยเนาะ
แม่น คนที่เขาทายอยู่ตอนนี้ เขาหาซื้อแต่เขาเหนียวตายเลย
ตายแล้วเจ้า
ถังผุจน 35,000 ไปเลย
เดี๋ยวให้เราต่อไปนี่อีก
พอดีเลย
เมตรหนึ่งเนาะ
โอ้ย เมตรหนึ่งจะได้แค่ 2 เมตรพุ้นต้น
ต่อเมตร 50 เอา พอดี โอ้ เกือบเบิดถังแล้วครับ เกือบได้ไปดูดอีกแล้ว
เรียนหัวเป็นน้ำตาหัวนั่นก็เบิดมั้ง
<laughs> เล่นหมดทางเลย ผู้ใดต้องการน้ำครับ บอกให้เราด้วยครับ เทให้มันบอกเทให้ฟรี <laughs> บอกว่าค่อยค่อยๆ ผู้อยู่ทางหลังจนว่าหัวสั่งหัวขวบตึกงาใหม่เนาะ
ไว้รถเนาะ บ่ต้องย่านงาใหม่
รถบ่ย่านแล้วคนนี่แหม่
เฮ็ดหน้าสามใส่ขี้เลยเนาะ
เก็บไว้แล้ว ดูแล้ว เบิ่งกันแล้ว
เบิ่งเขาแล้วว่าจัง
เบิ่ง
นี่ลูกสาวลาวงามๆ เลย
ลูกสาวลาวงามบ่ โอ้ ผู้สาวเก่าให้เราแล้วป่ะ
เนาะ เสียอยู่ บ่ได้กินกูดอกซ้ำนั่น
แม่นบ่ วาสนาเขาบ่เห็นขาอ่อนเฮาดอกเนาะ
งามใดบ่ได้กินกูดอก ต้องบึกๆ ดำๆ โอ้ย แม่นบ่รู้ว่าแจกเขาจ้างมาดูดน้ำ
จักแม่นบ่แม่นดอก
จักสิได้บ่เงินก็เป็นแนว
แต่เราว่าบ่เคยเฮ็ดก็ได้เฮ็ด จ้างมาดูดน้ำออกจากนานี่แหม เขาสิเฮ็ดอิหยังก็บ่หั่น เขาสิโกยขี้ตมออก โอ้ แบบใดอีก
โกยออก เอาดินมาใส่ให้เขาคืน
โกยออกเอาดินมาใส่
บักหมอขับแมคโครก็บ้าเลยเนาะ ที่ใด ที่ใดวะ
<laughs> ที่ใดวะ แมคโครเขาเลยครับ บ่แม่นแมคโครทีมเฮา
โอ้ย แต่ที่เฮา
เจ้าสิไปปิดมันหยัง ให้มันไหลออกหลายๆ แหม
มันบ่ทันได้เบิดบ่
บ่
ไปฮอดน้องก็ปิดไปดูดเลยไปหยัง นับถังคือเก่าเนาะ
นับถังคือเก่า บ่ทันหมดก็ไปดูดต่อเลยเฮา เออ เก็บเบิดแล้ว โอ้ย ว่าเราสลาดกะว่าเอาน้ำมาจักเคิ่งถัง เฮาก็ไปดูดอีก เต็มอีก ได้อีก คือเก่า 800 เฮา
นี่เขาบ่จ้างให้อยู่ว่านี่
เออ โอ้ นาผู้ใดครับมึงนี่
เขาบ้านเขาบ่ได้เล่น
เออ นาผู้ใด สิจ้างบ่ได้จ้างก็ฟ้าวจ้างเด้อ
ติดต่อมา
เออ ติดต่อมา
เบอร์โทรศัพท์ อยู่ด้านหลัง
ใต้คลิป ไม่ เราเอาสายยางจุ่มนี่เลยนี่ เฮาลากสายยางจุ่มนี่ เฮาก็เปิดออกเท่านี้ <laughs> บ่ต้องติงรถแล้ว <laughs> แม่นสิเบิดแล้ว
เอาบ่
ไปเลยบ่ เพิ่นว่า โอ้ย เก็บเบิดแล้ว เบิดแล้ว เหลือน้อยๆ หนึ่ง
แล่นเลยไป
แล่นไปเลย เอาไปเลย
หดทางเลย
เออ หดทาง ไป ไปเลย เบิดเลยล่ะ มันไหลออกน้อยๆ หนึ่ง ฮะ นี่ เบิ่งเด้อ เราสิพาไป เจ้าคือว่าเราสิไปคอย เออ อุ๊ย หดทางไปเลยเฮา เออ แม่งอ้อมกลางบ้านเลยครับบัดนี้ หดไปเลย เอาหมดแล้วต้น หมดแล้วครับ เอา เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ โอ้โห คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ